กันนะคะทุกคน
อืม
ใช่ EVEANDBOY The Underground นะคะ
ใช่ไหมคะ
เอ็มบอยประมาณล้านสาขาตอนนี้
ขึ้นมา
The Underground ไงใช่ไหมสยามสแควร์
สยามสแควร์
สยามสแควร์ใช่
ไปเจอกันได้นะครับ
เจอกันนะคะ
ไปช้อปปิ้งกัน
ใช่
ไปช็อปกัน
เดี๋ยวจะถึงแล้วค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง นัดเขาไว้บ่าย 2ค่ะชาลอตพิตตี้แต่ชาลอต แบบว่า
suffer เลย
feel sick นิดนึงนะ ไม่อะ ไม่กล้าหาไปน้อง อืม สวยคู่เลยใช่
เขาว่าอะไรนะเรือหางยาวเลยนะ
ติดเทอร์โบแล้วตอนเนี้ย
กู้เรือสำเร็จไหมครับ คืออะไรอะ
นี่ไงคู่จิ้นคู่แรกนะ
นี่คู่แรกนะนี่ คู่จิ้นคู่แรกแห่งวงการ
ใช่
สองคนเนี้ยนะ
ไฮลอต
ใช่
ใช่ไฮลอต
ตั้งแต่ภูเก็ต
จริงเหรอ
แล้ว แล้วด้วยความที่มันเป็นแบบ มันเพื่อนกันอะมันไม่ได้จริงๆอะมันเลยหนูก็เลยยิงเรือทิ้งเลย
เจอ จริงเลย
เออ ก็เลยขำกันกันสะบัดเลยอะมาจิ้นเราอะ
เออ แต่จริงๆนี่คู่นี้คู่แรก
แล้วกลับมาริมา
โอ
เออ้
ย
หนักกว่าเดิม
โอ้ย
หนักกว่าไฮลอตอีก
มาริมาใครเป็นคนคิดเรือช้ามากนั้น
ขอร้องเลย
จะไม่ยิงเรือนะจะยิงเขา ไม่ได้
บ่ได้
คู่นี้ไม่ต้อง
จริงๆไม่ได้
บ่ได้
บ่ได้ เนี่ยเลยต้องเอาคู่นี้มาช้อปปิ้งเนี่ยเพราะว่า
อืม
โอ้โห
ก็น่าจะเป็นเพื่อนสาวที่ช้อปปิ้งตัดสินใจกันได้ดีไม่มีใครขัดใคร
เราจะห้ามกันไหม
ใช่ไม่มีใครห้าม
ไม่มีใครขัดใคร
เราก็จะบรรลัยไปด้วยกันวันนี้
สะบัดเลยนะ อะไรเหรอเออ
เอออะไรด้วยกันอันนี้ มีงบอยู่คนละ5,000เธอจะช็อปเท่าไหร่
เฮ้ยทำ challenge กันไหม
ทำ challenge ไหม
ไอ
ให้เวลาคนละ 15 นาที
ใคร ใครชอบน้อยที่สุด
โอ้ยเยอะไป
ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริง15 นาทีไม่ได้เหรอ
ๆไม่ได้พี่แวนมันต้องตั้งใจเลือก
ไม่ได้พี่แอน
มันต้องตั้งใจเลือกมีเงินอยู่5,000
ใช่ต้องคิดให้เยอะ
เราสามารถแลกเป็นเงินสดได้ไหม
ไม่ได้เป็น
เรา
ไม่ได้ voucher คือ
voucher
voucher จะมาแลกเงินสดอะไรล่ะก่อน
แต่เราอาจจะเกินจาก voucher กันหรือเปล่าไง
เออนั่นน่ะสิ
challenge คือห้ามออกตังค์ตัวเองเลยแม้แต่1 บาท
ห้ามเด็ดขาด
เอาวะ กล้ารับคำท้าไหม
ยากมาก
กล้ารับคำท้าไหม
I dare you นะด้วยกัน
อันในหัวตอนนี้อยู่เท่าไหร่
ไม่ซื้อสะไม่ซื้อ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อได้5,000เป๊ะปะ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้หนูมีมือถือหนูสามารถ
หรอ
อื
calculate ได้นะคะมีคิดสิ
ม แล้ววันนี้เขาลดตั้ง 50% ยังไงมันก็ต้องมีเศษอยู่แล้ว
เออ ใช่ ใช่
ก็ซื้ออย่างละ1,500 ชิ้นก็ครบแล้วเห็นไหม
ไม่เราอยู่คิดไหมว่าแบบ
ไม่คิดแรงนั่นแหละวันเนี้ย
ไทป์อะไรที่อยู่จะไปซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ มันเตือนใช่ไหมเขาให้ปิดตัวกรองปิดตัวกรองคืออะไรอ่ะ
อยากได้เนี่ยทาเล็บตากับ
ไม่มันไม่เห็นมีอะไร
อ่า
น้ำหอม
อ๋อแล้วหรอ
อ่าไอคิดถึงคุณครูเหมือนกัน
แต่น้ำหอมเต็มละ
perfume อันเดียวก็
นั่นไง
5,000 แล้วหรือเปล่าถึงอะ
ซึ่ง มันจะ รับคำท้ามันก็ค่อนข้าง
เอ้ยซื้อแปรงแต่งหน้า
มี
มันต้องมีอีก
เราอ่ะ
มันต้องมี
มิสแกนยังไม่มีแบรนด์เครื่องสำอางเข้าหนูหยิบอะไรได้หมดเลย
อ่า
นะคะไม่เป็นไรไม่ติด
เข้าได้นะคะไฮดี้เป็นแบบว่าชอบแต่งหน้ามากพูดตรงๆว่าเข้าได้สุดๆเนาะพวกเราเนาะ
เข้าได้นะคะ อ่า
นางงามแกรนเนี่ยแต่งหน้าปังทุกคนรีวิวได้แบบปังสะบัดอ่า
ผิวธรรมชาติอ่ะเข้าได้นะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าสดอะไรเงี้ยเข้าได้
อ่
แค่เดียวได้
หมดเลย
า
มีวิงไวแล้ว
อ๋อเข้าแล้วนี่เธอเข้าแล้ว
นี่ไง
เซรั่มไง
นี่ ฉันก็เข้าแล้ว
มี เซรั่มเรามีวิงไวแล้วชาลอตเรามีวิงไวแล้ว
อย่างอื่นไงที่เป็นเกี่ยวกับ makeup ห่มาย
ใช ที่เป็นแบบช่วยเรื่อง
makeup
ถึง
skin โคริโออะไรเงี้ยเข้าได้นะ
ดูจากทางไหนได้บ้างคะทางนี้แหละค่ะดูได้ทางเดียว
ทางไหนได้ไหมคะดูจากทางบ้านเลยค่ะ
หรือว่า หรือเราจะไลฟ์ผ่านติ๊ก มิสเพจ Miss Grand Thailand ดี
เอาที่มีฟิลเตอร์อ่ะ
ฟิลเตอร์ก็มีแค่ TikTok อ่ะ
ไหนว่าสวยนะสดแล้วยังมาฟิลเตอร์อะไรเดี๋ยวเธอ
แล้วคือเช็คมากทาง
มันต้องมีบ้าง
ทางค่อนข้างดีสะบัดเลย
นึกว่าอยู่บนดาวอังคาร
คือทุกคน เขาบอกให้ไปไลฟ์เพจอ่ะมันไม่ได้ไหมอ่ะน้องก็ต้องการฟิลเตอร์เนี่ยคือตอนเนี้ย
เอาเหรอ เพจก็ได
เห็น IG ไหม
้
เห็นปะ
เพจ IG
เพจเลยจี
ฟิลเตอร์ดีน
เออ
ฟิลเตอร์ดิ
ะ
จริงๆมันไม่
เนี่ยเห็นปะ
ทำไมไม่ไลฟ์ เพจ IG
Please turn off the filter เนี่ยเขาบอกว่า please turn off filter
แรง ยังไง
รักน้อง
หลอดยังไง ดี
You say this you kill me ดีกว่า
เขาบอกว่าให้ take off filter อะ why อะ Why you want take off filter นะคะทำไมอะ
อยู่จะสู้ใช่ไหม
จะ
เออ
ไลฟ์เพจดีกว่ามีคนบอกให้ไลฟ์เพจ TikTok ไม่ค่อยชัดค่ะ
โอเค เดี๋ยวไลฟ์เพจตอนถึงแล้วดีกว่า
อ๋อแล้วคิดว่ามันขาดฟิลเตอร์ไม่ได้ใช่จริงน้องอะ
ค่อนข้างที่จะต้องฟังสะบัดตลอดเวลา
มันมีฟิลเตอร์อะไรเหรอพี่มองไม่ออกเลยพี่คิดว่าหน้าน้องเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ
ใครถึงนู่นแล้ว ใครถึงที่นู่นแล้วบ้างแนะนำหน่อย
มันเหมือนนะเนี่ยนี่ก็หน้าน้องก็เป็นแบบนี้นะฟิลเตอร์
โอ้โห สว่างวาบนึกว่าอยู่บน
อ้าวเหรอแต่ในเครื่องพี่มันเป็นแบบนี้หนูดูเครื่องมี
เออว่ะ
ของพี่ปกติแต่ทำไมคนอื่นมันถึงสว่างขนาดนั้น อืม ลาพันเซล
ใครถึงแล้วกดหนึ่ง
ตอนนี้ใครถึงแล้วกดหนึ่งใช่
ไหนรายงานตัวเร็วว่าใครไปถึงแล้วบ้างใครจะไปเจอกันบ้าง
ใครมีขนมให้กินบ้าง
เลไงเธอเลอยู่ไหนเนี่ย
อยากกินขนม
ไม่ขนม
ขนมที่มันเป็นแป้งอ่ะ
ขนมที่เป็นแป้งอะไรอ่ะ
อ๋อ
Krispy Kreme เหรอ
พูดชื่อมาเลยได้ไหม
ไม่พูดเขาไม่เข้า
You always แบบว่า
อ๋อซุบซิบอ่ะซุบซิบ
eat Krispy Kreme นะคะ
ไม่ใช่ยี่ห้ออยากกินขนมปังไง
อ๋อไม่
ไม่อยากกินของหวานอ่ะ
อยากกินขนม
เอาข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่งที่ค่ะใครสามารถหาให้ได้บ้าง
ห่างไกลขนมมาก ห่างไกลจากขนมมากเลย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ข้าวไข่ ข้าวกะเพราไม่เผ็ดไข่ดาว
If I turn off the internal filter อะไรอะ
ไข่ดาวเยิ้มๆแล้วก็
it will be more beautiful น้องก็
น้ำเอาเป็น
beautiful anyway ไม่ต้องหรอกหนู
น้ำเปล่า น้ำเปล่าไม่เย็นนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
เหมาโดนัทมาให้น้องสาวเฮ้ยน้องบอกไม่ต้องซื้อโดนัทพี่ขอโทษเมื่อกี้พี่พูดผิด
สมัครเอมาก เอาข้าวกะเพราไข่ดาวค่ะจริงๆจริงจังๆไม่ไหวแล้วหิว
พิซซ่า
ไม่เอาอ้วน
ไอ
เฮ้ย
บอกกินแป้งไงนี่พิซซ่าไงที่หลังก็ซื้อแป้งเฉยๆนะให้น้อง
เออ
ข้าวคือแป้งนะ
ซื้อแป้ง
ใช่ปะ ข้าว
ข้าวก็เป็นแป้งใช่
ข้าวคาร์โบไฮเดรต
ฮะ
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้
ข้าวกับแป้งเหมือน
ข้าวก็คือ
อะไรเท่าไหร่
กันไหม
คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งมันคือ
หนูเป็น
อ่ะ
Miss
อัน
ถูกแล้ว
Healthy ไง
เดียวกันคือเรื่องเดียวกันเออ
เดียวกันเออ
หนูเป็น Miss Healthy หนูกินหมดทุกอย่างอะ
ไม่เซลดี
Miss Healthy
หิวดิ
ไม่กินตลอดไม่หยุด
หิวดิ อ่ะสรุปยังไม่ได้กินข้าวกลางวันทั้งคู่เหรอ
ยังข้าวเช้าก็ยัง
ยังค่ะ
ไอ
ข้าวเช้าแล้วให้กินข้าวเช้า
เอาไงดีกินกันไหม เราค่อยทำงานเลยเหรอ
มีคนซื้อกะเพรามาปะ
ไม่กินเนี่ยตายละ
มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงทันอยู่นะ
ของโปรดนี่เหมือนกันนะกะเพรา
เราแอบไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
แบบคิดอะไรไม่ออกก็กะเพรา
เรา คือแวนไม่ค่อยได้มาห้างนี้เลยมันไม่ค่อยรู้อ่ะสยามสแควร์
กินได้ไม่เบื่อเลย ก็ชอบทำกินเอง ไม่รู้เหมือนกัน
วัน
อะไรเบา
ความสยามคือฉันไม่ได้เป็นเด็กในตัวเมืองฉันเรียนอยู่ชานเมืองนี่ก็นะ
ไม่ใช่เด็กกรุงเทพเลย
เห็นไหมซอยให้
เป็นเด็กบ้านนอกนี่
เออเด็กเหมือนนอกเด็กภูเก็ต
ซอยข้างเลย
อยู่บ้านนอก
เด็กภูเก็ต
มันเป็นซอยๆอยู่ใช่ไหมคะอืม
เพิ่งเขากรุงมาครั้งแรกเราจะเบียดทำไมเอ้าโอ้
ซอย พอดีเดี๋ยวพี่ทะลุออกมานี่
เออล่ะ
อืมไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยครับโดด
เมื่อวานกูเร่งตายส่องเด้งพลัด
สีทองแดงให้เลย
อ้ายเลยนะอยู่กลองเออ
แรกที่ไหนอะ
ห้องทองมัน
ทุ่งทอง
เออเขาให้แร่งตายแบบร้อยหนึ่งนี่
ร้อยนี้ร้อยนัดเลย
แต่เลขดังบางทีก็ซ่องรอยก็มีว่ะ <laughs> เพลงนัดนี่
เวลาพูดภาษาใต้เหมือนผู้ชายพูดเลยอ่ะเออ
ใช่เสียงมันจะทุ้ม
ให้เพื่อนซ่อนเพื่อนคนคอน
เออ
แรงได้แต่ว่าทองแดงผัดแค่นั้น
แร่งไม่ได้
แรงได้เนี่ยแรงอยู่
แร่งเราคนค้ำค้ำไหม
เราคำไรเอาคำคำมาก็แรงด้วยกันนั่นแหละมา
เออ ทองแดงพันกันสะบัดเลยนี่ ก็ประมาณเนี้ยค่ะไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านอะไรแบบเนี้ย
เออ แต่เก่งนะ แบบพูดภาษาใต้ได้เก่งกว่าคนใต้เอ้ยเขาเป็นคนใต้นี่หว่า
อ่า
อ่าอ่า
อืมอ่า
อ่าอ่า
อ่าเป็นคนใต้อ่ะ
ไม่พี่เคยเจอเพื่อนตอนมหาลัยอะบอกให้พูดใต้เขาพูดไม่ได้เขาบอกเขาเป็นคนนครเนี่ยบางทีเหมือนสำเนียงไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
คนนครส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พูด
เฮ้ยนี่ลอนดอนหรือเปล่า
ใต้ขนาดนั้น หืม
เหมือนลอนดอนเลยเนาะ
เนี่ยเหรอตึกเนี้ยเหรอ
Everything is London เพราะว่าอยากไปมาก
ลอนดอน
มัน
ก็ไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่แวน
พี่แวนพี่แวน
ฮะ
ดนตรีลอนดอน
ทำอะไร ไม่มันมีเพลงเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ไอ้หนูดีร้องใช่ไหม
ไอ้ที่อยู่ดีร้องอ่ะ
อะไรนะ
เจ้าตัวนี้ก็ได้
นึกออก
ไม่ใช่
นะอะไรที่หรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ร้องอย่างนี้
อะร้องไงล่ะล่ะ
กันนะ ยันตาดือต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 ือ
เอ้ย เอ้ย
นี่ตือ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  ตือตือตือ
อะไรสักอย่างนึงอ่ะ
เออ
ดื้อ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 
ไม่ใช่ละอะไรไม่ใช่ละอะไรไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ยงตาเจอตือตือ่ตือตือ
ไม่ใช มันยังมีอีก
ยิงตือเนี่ยที่เป็นงิ้วไงที่เป็นงิ้วงิ้วอ่ะ
เอาละนอนไม่หลับอะ
นั่นเนี่ยหาเพลงไม่เจอไว้นอนไม่หลับนะจริง อ๋อ ตรงนี้ที่เป็นเวทีใช่ไหม
ปิดหมดแล้ว
ที่เขาบอกว่าอยากให้อิงฟ้ามาจอยตรงนี้มากนะคะ แต่ว่าหาเวลาไม่ได้คือ
เอาหนูไปแทนปะล่ะ หนูก็ร้องเพลงได้นะใช่
มาหนูมาร้องเพลงเหรอ หนูมา entertain ให้น้องๆเอ๊ะ
หนูก็ร้องเพลงได้ทำไมอ่ะทำไมหนูร้องเพลงไม่ได้
แต่เราต้องมีพี่ฟ้าคอยดึงคีย์
ต้องมีนี่ต้องมีคนช่วยแบบ
ดึงคีย์แบบว่าเอ๊ะอันนี้นี่อ่ะแล้วก็จะได้
อ๋อนี่สินะสยามสแควร์
นี่สินะสยามสแควร์ที่ฉันเคยมา
โอ้ยเด็กมาก
ไม่เคย
ใช่ ต้องรักแห่งสยามเท่านั้น
ไม่ได้หรอกพี่ตี้ ก็เป็นเด็กหยาม
เออ
หยาบเลย
หยาม
ยาม
อ๋อนี่คือสาวสแควร์แล้วเหรอนี่
ใช่ตรงเนี้ยนะ
ไม่เห็นเหรอเป็น square อะ
ใช่เออ
เออ เขาทำใหม่ด้วยนะ
อ่ะ
เออนี่เด็กในเมืองไงนี่ ซ่อนเด็กโปเก็ตในตา
ไม่ใช่กูเห็นใน TikTok กูอยากมากัน ที่เขามีคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตที่คนมาร้องเพลงอะที่คนเยอะๆอะ
เขาบอกทาง TikTok ลายตามากเนี่ย เข้าใจเลยเพราะว่าอะไรรู้ปะ พอรถมันสั่นแล้วมัน shake เนี่ยมัน shake ตลอดเลย
ถ้าคนยังลายตาแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้จะอ้วกแล้วอะ
ใช่ คนหยุดก่อน
นี่ไง
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมคะ
จะกินข้าวก่อนไหม
อ๋อทานข้าวก่อน เออเราแอบกินข้าวก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปมุมนี้เลย
โอเค โอเค
อะไร
เนาะยังไง กินไม่กิน
อะไรเมื่อกี้จะตีเหรอ
กิน
แล้วได้ทำหน้าทำตา โอเคงั้นแค่เนี้ยแหละ
ไปกินข้าวก่อนนะทุก
อะไรจะตี
ค่ะ กินข้าวนะคะ
คน
บ๊ายบาย
See you.